ชิบปืนมาผิดนะครับจังหวะนี้ อาร์ตเหลืออีกนิดเดียวก็ล่วงแล้วครับ เรียบร้อยครับว่าแล้วนะครับ เกมที่สิบก็เป็นของออโต้นะครับตีเสมอไปห้าต่อห้าแล้วนะครับ เกมที่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นของใคร เรามาติดตามกันต่อเลยนะครับ ออโต้โยน smoke ไปนอกหมอก หวังว่าจะหลอกหลอกล่อผู้ต่อสู้ให้ตายใจ ออโต้ค่อนข้างรวยครับเลือดเรือสามพันโอ้ตั้งเรือสามพันแต่อาร์ตตั้งเรือแค่สามร้อย แต่ของก็ฟูนะครับ อาร์ตกินเห็ดแค่ดอกเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนออโต้อัด อัดเห็ดไปสองร้อยเลยนะครับ เกมที่สิบเอ็ดเรามาจับตาที่ออโต้กันนะครับ ไอบอลค่อนข้างสวยนะครับออโต้ ทุกวันนี้ไม่ได้สายเติมนะครับใครเติมไม่เป็นก็ถือว่าเชยนะครับ ใครเติมเพชรไม่เป็นถือว่าเชยมาก ออโต้ว่าไงออโต้ว่าไง เกมที่สิบเอ็ดจะเป็นของใคร อาร์ตน่าจะโดนเจ็บไปหนักนะครับจังหวะนี้ อาร์ตว่าไง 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 ออโต้โถมอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ หวังว่าจะเก็บเกมที่สิบเอ็ดไปเป็นของตัวเองนะครับ ไม่โดนนะครับจังหวะนี้ยิงว่าวไป ดียังมีไอ้บอยช่วยนะครับ อาร์ตน่าจะพันยาไปนะครับเดี๋ยวดูอาร์ตก่อน อาร์ตเลือดเหลือร้อยกว่าว่าไงครับออโต้ ออโต้ยังไม่กัดไม่ปล่อยนะครับออโต้กัดไม่ปล่อย ออโต้น่าจะปิด ปิดเกมนี้หรือเปล่าเรียบร้อยครับ อาร์ตเลือดเลือดเหลือน้อยด้วยนะครับ เลยทนพิษบาดแผลไม่ไหวออโต้ก็คมไม่ใช่เลือดไม่ใช่เล่น เกม ตอนนี้ออโต้นำไปหกต่อห้าแล้วนะครับ เราดูเกมที่สิบสองกันนะครับ อาร์ตจะตีเสมอหรือว่าออโต้จะปิด เกม เกมเกมนี้ไป ถ้าออโต้ได้อีกหนึ่งแต้มก็ชนะเลยนะครับ เราจับตาที่อาร์ตดีกว่า เสียงไม่ค่อยจะดีนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยสบาย น้องๆคนไหนอยากเล่นแบบนี้บ้างก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าจะสร้างห้องเล่นก็บอกได้นะครับ หรือจะให้พี่สร้างให้ก็ได้นะครับ แต่ต้องกดไลค์กดติดตามนะครับ ออโต้ว่าไง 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 อาร์ตว่าไง เรียบร้อย เกมที่เจ็ดเป็นของออโต้ ออโต้ก็ชนะไปเจ็ดต่อห้านะครับ ใครที่อยากเล่นแบบนี้บ้างก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ สำหรับน้องๆที่มาทำคลิปให้นะครับ ขอบคุณครับ